สวัสดีตอนบ่ายครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ บ้านภูวง ตำบลอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าผิดพลาดขอประทานโทษด้วยครับ เรามาชม บรรยากาศ ปลายเขื่อนเขาเรียกว่าหางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ในบรรยากาศ ตอนบ่ายๆ ความแห้งแล้ง มี ทั่วถึงเลยครับ ในบริเวณนี้ ด้านหน้าเป็นภูเขาที่สวยครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ถ้ามองไปด้านหน้าไกลๆนะครับ มันจะเป็นหางเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์ได้จะครอบคลุมไปด้วยไปหลายจังหวัดนะครับ จังหวัดอุดรจังหวัด หนองบัวลำพู และจังหวัดขอนแก่น นะครับ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็แห้งแล้งครับ ที่จาก ปากคำที่ถามชาวบ้านนะครับ เวลาน้ำขึ้นนะครับ บริเวณนี้จะ น้ำจะขึ้นมาสูงมาก ที่เรากำลังเดินอยู่ตรงนี้ครับ จะอุดมไปด้วยน้ำครับ การหาปูหาปลาง่าย สบายๆครับ เนี่ยครับ นะครับฝนกำลังมาแล้วครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาละครับก็จะเข้าหน้าฝนกันละ นะครับ นี่เป็นแพ นะครับที่ ชาวบ้านใช้ ไว้บริการนักท่องเที่ยว ซึ่งบริเวณตรงนี้ เลยไปอีกนิดนึงสองกิโล เขาจะเรียกว่า บางแสนสองนะครับ สวยงามมาก แต่เราไม่มีเวลาที่จะเข้าไปดู นะครับ นะครับจะได้เห็นเขาสวยๆหมู่บ้าน นะครับ นะครับ เบื้องหน้านี่ก็ไกลครับ เขากำลังหาปลากันอยู่ ชาวบ้าน กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ มีคลิปใหม่ๆเราจะให้ชมกันอีก ขอบพระคุณครับ